ค่ะ ตอนนั้นที่นิดมาเก็บให้นะคะ ที่กุฏิหลวงพี่นะคะ ไม่แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ดูสิคะ หลวงพี่ขยันมากเลยนะคะ สะอาดมากค่ะ ค่ะ
ติดผ้าข่อยมื้อวานนี่ หาหญ้าขี้กระเตือนี่โอ้ย
ค่ะ หลวงพี่ขยันมากเลยนะคะ
เอามันออก
ดูสิคะ มีแต่อันไอเนียนองค์เดียว ไอเนียนก็ <laughs> เลย ว้าย หลวงพี่มาอยู่แปลนนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็
เล็มไปมือละหน่อย
บรรยากาศนี่หนาวแฮงบ่คะหลวงพี่เป็นจั่งใด
ฮะ ก็ถ้าคันอยู่ในกุฏิก็อุ่นอยู่ คันออกมาก็ทางก็ไตสั่น มันบ่ค่อยหนาวปานใด คือมานอน มื้อเป็นนาคมื้อแรกนะ โอ้ย บ่เห็นฮอดน้ำอยู่นี่นะ อายหมอกขึ้น
บ่ได้ฝันเลยบ่คะหลวงพี่ ฮะ ไม่ฝันเลย
เงียบเลยกลางคืนน่ะ บ่มีฮอดกระลอกก๊อกแก๊ก
เงียบก็ดีแล้วเนาะ
เขาเจ้าบ่อยากมากวนบ่ เขาเจ้าย้านอยู่บ่ได้เนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ นี่ก็ค่ะ ต้องดูหลวงพี่นะคะ เนาะ ก็จะกลับแล้วนะคะ ไปล้างจานแล้วก็กลับบ้านนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็หลังจากที่แม่ๆ นะคะ ตอนแม่ๆ ทานข้าวนะคะ ก็รอไปดูหลวงพี่นะคะ นี่ก็เรียกหลวงพี่เลยนะคะ หรือว่าจะให้เรียกครูบานะคะ เรียกหลวงพี่เลยดีแล้วนะคะเนาะ ค่ะ เพราะว่าอาจารย์บอกเรียกหลวงพี่ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะไปล้างจานกัน แล้วก็กลับบ้านนะคะ สาธุ
ไปเลยค่ะ กลับเลยค่ะ กลับเลยค่ะ ได้ ได้ค่ะ ค่อยล้างทำใจ สไลด์ค่อยใส่หวย ไป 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 ล้างดอกไม้
ล้างแล้วกัน
อันแก้วให้ได้อยู่อ่ะ ข้างในเก็บไว้ วางไว้ วางไว้ ใส่ไปยังไง มาล้างข้างนอกนะ เพราะว่ามันมีแดดนะคะ ข้างในมันร่มนะคะ เย็น เอา แบบไหนกันบ้าง ไม่ได้บอกเลย เออ เดี๋ยวเราหนาวมันเย็น ได้ดูหนาวเพราะมันใหญ่กว่า
โอ้
เอา
ลูกใจเด้
ก็ดังเลยแล้วมองหน่อย
เห็นบ่ลูกใจนะเฮ้บ่
ปล่อยเพื่อนนาเขาตัวให้คนตัวให้มันยืนมันจะได้เมื่อไรทำ
ตะกร้าแล้ว เออ
มัน
ตะกร้าแล้ว
มาก่อนเออผมไปนะเอาไปไหนเอา
มัดไว้สะดอกแล้วทำไมมันเท
อะไร
เธอมัดไปได้บาดนี้เราไปมัดไว้
ไม่ยัง
ได้ลืมไว้
เอากุญแจนั่นน่ะเฮ็ดเลยบ่เห็นละเฮ็ดเลยบ่
เห็นแล้วกันเก็บกันไม่ไหวเทเขาว่า
ค่อยเอากุญแจน้ำเจ้าแล้วค่อยมาใครเอาประตูไว้นี่นะใครเอาเมื่อรอบแรกตัวเขาว่าไม่ใช่โทษไปเต้นค่อยกับมามันใครอีก
เรื่องมันไว้จะตายตรงนี้ ลืมมาไว้
มันเฮาถึงเขามันเหมันจะต้องกันเพราะมันเหใส่ทุกคนเป็นหาไม่เห็นแล้ว
ลืมมาไว้ลืมมาไว้
โอ้เนี่ยไปเฮาโจเฮาโจออกมันก็เลย
อันแม่อันน้อยไป น้อยเรานั่นตาไปตาไปไปรถพามาหาแกไปเรื่อยๆกัน
เห็นไป
ไปใช้ผมน่ะเพิ่นมันขี่รถไปเพิ่นมาจับเลย
โอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนละเปลี่ยนทางแต่ว่ากุญแจถ้วยพ่อเขาเอากุญแจมาไว้
เพิ่นมาจับรถรถ เขามาใส่กุญแจนี่เพิ่นบอกน่ะเพิ่นใส่เฮ้ยเก็บว่ะแต่เก็บอยู่ใส่เพิ่นว่ะ
ถ้ากุญแจผ้านะเดี๋ยวกุญแจผ้าเอาไว้กุญแจผ้าเออเอาไว้เอาผ้าเอา
จักแล้วจะไปเก็บใส่แล้วเก็บที่ทางว่ะ
เพราะว่าเขาไปกองว่างก็เอากุญแจขึ้นเขาเอากุญแจเข้าไปใส่เครื่องเสียงนะแล้วกุญแจมาผ้าเพราะว่าไปยังไงล่ะ
ค่อยทิ้งใส่ถุงใส่ตะกร้าบัดนี้ไม่มีแกใส่ใจหลัง
เพราะว่ามาทำให้ไหนใส่ได้ผ้ามันอยู่จะมางานมาหลบถ่ายได้
เก็บที่ตรงไหนเพิ่นว่าตายไม่ได้เก็บแต่เขาเลยนะเก็บว่ะ
เขาที่ว่าเอ้ามันใช่บอลเดี๋ยวนี้นะเอ้าเดี๋ยวนี้มันผ้ามันบ่ได้ผ้าตัวงานตรงงานเลย
ค่อยแค่ทีพอจงเอาเขาเลยเห็นเลยจะใส่
เพราะว่ากุญแจถ้วยให้เขาไปนะด้วยบ่ได้ไปขายเอาดอกเอาไว้กุญแจผ้านะ
เขาถามก็เลยว่าเห็นดอกเห็นแล้วว่าจะใส่
ถ้าจะไปมากไปผ้าห้า
เอาไปเอาไปเอาเลยนะเอาเฮ้ยยามาแล้วจับลงเกเลยนะกุญแจอะไรมันที่เสื้อมันเด้อ เฮ้ยกุญแจเก็บมาแล้วเก็บตอนไหนเพิ่นว่า
จะสอบ
เก็บแล้วเก็บว่ะ
ที่เราเอามาไปที
เอามากุญแจสั้นกุญแจสลาอันนี้ของกุญแจมัดเพิ่นว่าเออเอาไปแล้วก็จะได้ยุ่งดี
คนที่พอจงเอาจงเอาอยู่กันก็เลย
เฮ้ยอันนี้คนเชื่อกุญแจนี่มานี่นะเฮ้ย
ตัวไหนอ่ะ
ตรงนี้นะ
ได้
มันกุญแจเรามีอยู่ เมื่อแล้ว
มันเป็นอะไร
ห้องน้ำเหมือนกันแล้วห้องนี้ห้อง
เอาไม่ได้บอกแต่นะก็เป็นคนนะ
ข้างหน้าเหรอเนาะ
แล้ว
ไปมันก็ได้ไป
คันนี้ใช่ไหมมันของที่ตู้เย็นอยู่ข้างนอกเนี่ย
ไปก่อนนาฬิกาไว้ก่อน
มันก็สีร้อนนะมันก็สีร้อนเนี่ยเป็นพวกมันพริกเป็นพวกอยู่ที่มันเทนะ
อ๋อเอาเข้าไว้รถอ่ะ
บอกว่ามันอยู่ในนี้เขาสแกนที่เรื่องแล้ว
ใช่มันบอกใช่บอกใช่
เสื้อตัวนี้เออไม่ได้ลงเสื้อ
เออได้
มันตอนแรกมันคิดเทเอาเข้าไปพูดเลยว่ามีเป็น
ทำงานมีกุญแจนะไว้ค่อยไปได้ค่อยรอค่อยกลับไปคืนเจ้านี่ไม่ได้ไปหานี่หนู
เด็กมันมีลูกกุญแจมัน
บอกให้เป็นมาล็อกบอกได้ได้
เออ ไม่ได้เห็นหน้าตานี่นะ
ไป
เออป้าไว้เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปก็ให้ยานะเออว่างไว้แล้วนะนะว่างไว้เก้าอี้
ว่าไปใส่กุญแจเทเดี๋ยวนี้เด้อคนนี้
นี่นะ ได้ได้ได้เออ
คันมีรักษาของแล้วเขามีรักษามันเห็นมันจะได้ก็เหมือนนี่แหละ
เออมีแล้วนะเจ้ารักษา
เห็นนั่นเด็กคนนี้แหละ
เข้าบ่แกเข้าไง
เขาเอาเงินแล้วก็ย่าเอาหุ่นบังเลย
จ้าแล้วแต่
เฮ้
ให้ยาแล้วยาจะการรู้ไม่ค่อยกับเป็นผู้หามาที่จะเป็นผู้รักษากับผู้ที่เลย
รักษา
มึงมาบนตายนะพาเข้าเหสองผ้าจนหาจนเท่ารถบรรลุเห็นอยู่บ้าน
จนหาจนเข้าที่
ไม่กับเป็นธรรมดา
เดี๋ยวที่มาเขามาเอาแล้วก็บอกละแบบมาป่าเอาละแบบมันเอาไงเอาไงนะถ้ามันมีแก่แล้วเขามาบ่ได้มันก็
เนี่ย มันเป็นยังดอก มันกระทืบแล้ว
บออันบอตะเก้านี่เพื่อตายกูที่มาก โต๊ะมาเบอร์สูเซ็ตเอาลบขึ้นมาไปเป็นห้อง
เขามาป่าเขากัน แล้วคนนึงมาเอาคนนึงเอาไปส่ง
ละละเอาขึ้นมาแน่
เดี๋ยวก่อนนะ
มันเกิดกับซักขึ้นไปเทื่อนไปยังมันก็ธรรมดาน่าจะตายคนหลายคนเนาะธรรมดาที่เจ้าเอสชื่อต้องแล้วล่ะที่ค่อยเป็นผู้หามาที่เจ้ารักษารถ บุค่อยได้มาโดดๆยังไม่มาถึงแต่ว่าเออใส่บาตรก็ใส่อยู่ใส่บาตรเพราะว่าเป็นงานนี่นะ
การบ่ได้มากันหรอ
มันคือการงานบ่ไปไม่ได้ เอามีงานที่ต้องรับผิดชอบเนาะ เยอะนังอยู่เพื่อนคือเขาอยู่นอกสถานนังแต่งตัว
โอ้ยอยู่วัดโทรศัพท์เบิ่งโอ้ยปีว่า
เออถ้าเขาไม่มีผู้หาเงินเนาะ
มาสักก่อนทางนี้เลย
ได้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 ดอก
ไหลไหล โอเค
เอ๊ะเอาไปลงได้เด้อ
จ้า บอกแล้วแล้วนะคุณว่าแล้วด้วยนะจากนั้นเป็นกี่นะเนาะเอ๊ะเดี๋ยวว่าแม่นั้นมาลงมา เอ้ยมันไม่ได้สอนเรื่องเดียวหรอกวะเขาเว้าไปแล้วพอได้เอาไปสิบ่มากกว่าไหนแต่ว่าการเป็นผู้นำก็ต้องได้เว้าออกไปถ้าบ่เว้าบ่ได้ขาดบ่ได้ เออบ่หยุดความหมายของเฮาเฮาเลยให้ไปเบิดละ
เขาจะเกี่ยวเนาะเขาจะเกี่ยวเนี่ยกูจะบ่คนแต่บ่เป็นเอามาบ่เด้อ เขาจ้างเลยจ้างคนเกี่ยว
แม่
บ่เอาจ้างคนบ่เอาเด้อบ่เอาบ่
เออมันเป็นหยังมันเป็นหยังมันไปลูกเราไปขี้เราไปเงี้ยเราไปเราไปเงี้ย
เอาเอาจ้าง
หลายคนเลยนี่ธรรมดาเฮ็ดให้มันใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้แล้ว เอาไป
ไอ้เราดีออกมาได้หมู่แล้วเนาะ
หมู่ป่ะ แต่ว่า คือแล้วล่ะว่าอยู่ได้เนาะได้ไหนเอาเนาะ
เอออยู่ได้ก็เอา
ถ้าคือเนี่ยเราไปมาตีว่ามันสั้นเสื้อมันสั้น เออ เสื้อมันสั้น
เออ
มันสั้นมันเป็นมันเป็นคือถ้าแม่นผ้าถุงกับมันบ่มีตีนนะมันบ่งามเพราะว่ามันมีตีเอง เพราะว่าไปยังบอกไหม
เดี๋ยวมันสั้นนิด
มันต้อง ลูกโค้งให้มันโค้งอะไรก็นั่นแหละต้องเดี๋ยวเราเอา ต้องให้พี่เนาะ
เอาหมดกันนะเอาชอบกัน ชอบกันมันเหลือก็มาข้าง
ต้องวางแบบไม้แบบข้างๆแบบนี้นะ เจอแต่มันเจอมันงามเพราะมันเจอทั้งสี่ข้างเลย จริงๆเราเจอผมงามมันโค้งตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลยอยู่หัวอยู่ตรงนี้
โบอันนี้นะเพื่อกับมีก้าเอา โบ อันนั้นมีก้า
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลามหาลาภังปเสธิเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
จำมาเอ็ดน้ำพริกยาเดี๋ยวว่าจะก็เรา ให้เอ็ด ฮ้อนไปเนาะ
โอ้เอ็ดมือกันแล้ว
แล้วไม่ว่าหรอก
เป็นแบบนี้ซื้อโลดนะ
ถ้าเราเป็นคนแบบ
โอปาริเจ็ด เห็น เพียงพระนาโค เตโชนาไทย โย ไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดา สมเสงสัก การ ถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือพงสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ หอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระขวัญ โอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องนิตยาชาแนลวันสอสวัสดีค่ะ
มาตคนเฝ้า ว่าเสือน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ